เอานี่พี่น้องมึง เนี่ยเสือแบบเสือของไห้พี่น้อง เอาใบเขาคำใหญ่ๆมึงนะ นี่คุยกับแจวพี่น้อง นี่แจวคนๆเลย มาพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอีแอบแสบนะครับมากับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง ได้เสือฮ้องไห้ มาจุสู่พี่น้องนะครับ จัดแบบเสือฮ้องไห้แบบ เอามาแบบเฉพาะเลยพี่น้องจัดมาล้วนๆเลย ครับเป็นเนื้อบักเผานะครับเขาเอิ่นบักเผากับเอิ่น เสือร้องไห้หรือเสือร้องไห้บ้านเฮานะพี่น้อง ที่เขาเขาเอิ่นว่าเสือร้องไห้นี่เป็นเนื้องัวนะพี่น้องเด้อแต่ที่เอิ่นเสือร้องไห้คือเสือกินยังฮ้องไห้มันมันก็สิค่อนข้างที่ หยาบอยู่ แต่จริงๆมันที่รสชาติที่มันมัน กรุบกรุบมังบองกับสิบ่ได้หยาบแพงพี่น้องครับมาครับแจ่วขี้เพียคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ แจ่วขี้เพียคนๆเลยใส่ดีขมๆไม่น้ำพี่น้อง อาจจะมีเจ้าถิ่นแมงวันบินอยู่ด้วยพี่น้องนั่นเป็นของสดนะครับ กับผักอาจจะมีหลากหลายเลยครับมีโอ้นี่ ผมว่านี่มาหยำน้ำนี่เป็น ดอกคานะครับครับ ต้นนี้ใบไอ้นี่ยอดบักดินฟ้ามีต้นหอมผักชีบักถั่วบักแตงผักแพรวมีโหระพาหลายอย่างครับพี่น้อง คือน้ำลายปึกเกลือกแล้วพี่น้อง มากับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องโอ้ข้าวเหนียวหนึ่งอ่อนๆติ๊บนี่เปิดยากยากพี่น้อง สิเดียวเฮ็ดจังไดเนาะจังสิเปิดง่าย อ่ะเปิดฝาติ๊บเลยล่ะก้อนนี้แซ่บกะ ไล่ไขไล่ข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ของพวกนี้เขาว่ามันต้องมีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแกะข้าวไล่ไขไล่ข้าวมันออกเนี่ยมันจังสิได้แซ่บได้นัว ขออนุญาตครับผม อันนี้ผมซอยมาไว้เลยพี่น้อง มามาลุยเลย โอ้ มานี่เอาใบเขาเลย เนื้อเสือเอาคุยคำยังไง อืม อืม ลูกโดดอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องพริก แล้วก็เทียม อืม อืมดอกคา อืม มึงพี่น้อง อืม บอกมันมันกรุบๆเลย เอา โอ้ เอามาบายเขากันใส่ตอนเดียวมันหน่อยปวดพี่น้อง เอานี่พี่น้องมึง เนี่ยเสือแบบเสือของไห้พี่น้อง เอาใบเขาคำใหญ่ๆมึงนะ นี่คุยกับแจวพี่น้อง นี่แจวคนๆเลย มาพี่น้อง ผักกับหลายๆ อันนี้เป็นกระถิน เอา โอ้แจ่วแสบแบบ อืม มันนี่จัดมาแบบซอยพี่น้องนะครับบ่ต้องมานั่งซอยอย่างพี่น้องว่าคือบ่ซอยมาเลย ซอยหั่นมาเลยพี่น้อง เงินบ่มีเอาหยอดมาบักดิฝาด มันแตกเปาะเปาะเปาะ อืม อืมซอยขมเลยนะ อืม ปลาเขาติดน้ำติดน้ำหรอน้อง เปิดน้ำปิดน้ำจากที่หลายพด อืม ไปเขาคำยังไงมึง อืม อืมออกมันๆเลยครับ โอ้ต้องขอโทษขออภัยเรื่องเจ้าถิ่นในพี่น้องเด้อ ปลาหมึกอาหารทะเล แล้วก็เนื้อสด หลาย หลายอยู่มื้อนี้ ก็ขอโทษขออภัยละกันพี่น้องขอโทษหลายรอบเลยล่ะ โอ้ แต่ความแสบมันหยุดบ่ได้พี่น้อง อืม เอาครับพี่น้อง โอ้แซ่บเลยครับพี่น้องมื้อนี้ครับมื้อนี้ก็จัดเป็นเมนู เนื้อเสือร้องไห้หรือว่า เป็นเนื้อมะพร้าวนะครับ เป็นเนื้อวัวนี่แหละแต่เขาเอิ่นเสือร้องไห้นะครับเพราะว่า อาจจะเป็นมุมมองของที่เขามองว่าเสือมันหย่ำมันหย่ำมันยังหย่ำยากนะมันเลยฮ้องไห้ ออกมันมันกรุบกรุบ แซ่บเลยพี่น้องมันสดมันหวานนะพี่น้อง ได้เขาก็แจวใส่ดีของผมไปอีกแจวขี้เพียนะครับโอ้เข้ากันเลยครับแต่ก็ต้องขอโทษขออภัยครับไอ้ที่ในส่วนของ เจ้าถิ่นนะครับหรือแมงวันนี่เองมัน มันกับของสดนะครับ ของสดอาหารทะเลพวกนี้มันก็สิมักมาตอมนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ไว้นำ ครับกับบ่ว่ากันเนาะกับมองความแสบเอานะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแหละก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อ ครับจากพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเลยนะครับ ครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พรคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ